สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนากขแปดห้านะครับเขียวงามตามากเลยนะสำหรับแปลงนี้นะครับก็ข้าวในช่วงของอ่ากำลังจะเริ่มจะท้องนะครับอ่าแปลงนี้นะครับก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาว่า อ่าไอ้ปุ๋ยโพแทสเซียมไอ้ตัวท้ายหนักอ่ะอ่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์น่ะ มีความจำเป็นต่อข้าวมากน้อยขนาดไหนแล้วอ่าเวลาใช้เนี่ยเราจะใช้ในช่วงระยะเวลาไหนให้มันเหมาะสมมากที่สุดนะครับถ้าถามต้อมนะศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยมันเป็นตัวที่ว่าสร้างแป้งอ่าสร้างน้ำตาลเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเมล็ดแล้วนะครับแต่แต่ว่ามันมีส่วนที่จะอ่าเอามาผสมปุ๋ยเป็นสูตรอื่นคือศูนย์ศูนย์หกศูนย์โพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นปุ๋ยสูตรแม่ปุ๋ยดังนั้นถ้าถามต้อมนะว่ามีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นสำหรับอ่าพี่ๆน้องๆที่ว่าจะผสมปุ๋ยไว้ใช้เองนะครับตรงเนี้ยมีความจำเป็นเพราะว่าในการที่ว่าจะผสมปุ๋ยเนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยมันเป็นแม่ปุ๋ยทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วดังนั้นน่ะเวลาเราจะผสมสูตรปุ๋ยในแต่ละสูตรอ่ะ มันต้องใช้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาในการผสมด้วยนะครับก็ ถ้าอ่าไม่ได้ผสมปุ๋ยก็ไม่ไม่มีความหมายเท่าไหร่เนาะเพราะว่าในช่วงที่เราจะใส่เนี่ยจะใส่อยู่ในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับข้าวตั้งท้องเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นรอบสองหรือรอบสามเนี่ยมีความจำเป็นแน่นอนศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ หรือพี่ๆเนี่ยจะเอามาผสมในช่วงของหว่านในช่วงรอบแรกมันก็ได้ถ้าเราจะเอาสูตรนั้นสูตรนี้นะครับคือที่ต้องมาทำคลิปแบบนี้เพราะว่ามีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาว่า มันมีความจำเป็นไหมมีครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยต้องต้องคุยก่อนว่า อ่ามันสามารถที่จะใส่ในช่วงของข้าวตั้งท้องได้แล้วก็ช่วงของข้าวเขาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผสมปุ๋ยอ่ะเออประมาณนี้ดีกว่าเนาะถ้าถามต้อมต้อมก็ใช้อยู่นะครับก็อาจจะใช้ไม่มากอัตราการใช้เนี่ยก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่เนี่ยเป็นเลขมาตรฐานมากเลยนะสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับคือห้ามใส่เกินนี้นะห้ามใส่เกินไปสามสิบต่อไร่อะไรเงี้ยมันก็จะเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าอ่าต้องต้องคุยกันก่อนนะว่าข้าวเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะขนาดนั้นนะครับดังนั้นให้เราหมั่นเดินดูแปลงนาเราว่าตรงไหนมันอ่าเขียวแล้วนะครับตรงไหนมีความสมบูรณ์แล้วอ่าเราก็ไม่ต้องใส่นะครับอาจจะเป็นฉีดเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเกล็ดหรือฮอร์โมนเข้าไปบวกเพิ่มตรงนั้นนะครับเพราะการใส่ไอตัวเนี้ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ ใช้ระยะเวลานิดนึงนะมันไม่เหมือนปุ๋ยยูเรียนะครับก็อาจจะต้องหว่านในช่วงของข้าวตั้งท้องหรือข้าวต้นกลมในช่วงนั้นเขาจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับ อา ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แต่ถ้าจะมาผสมปุ๋ยไว้ใช้เองอ่ะก็ อ่ามีความจำเป็นตั้งแต่ช่วงแรกเลยเหมือนกันนะ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เอามาผสมปุ๋ยได้นะครับ ก็พี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ อยากจะอ่าได้สูตรปุ๋ยสูตรไหนลองพิมพ์คอมเมนต์ข้อความมาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเป็นลูก หรือจะเป็นเกี่ยวกับบากิโลนะครับ ว่าจะใช้ประมาณกี่กิโลรวมกันอะไรเงี้ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวต้อมจะคำนวณให้นะครับ ก็วันนี้มาขอพูดไหนๆพูดเรื่องปุ๋ยและอ่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์โพแทสเซียมแล้ว ปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นแม่ปุ๋ยใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะเอามาผสมสูตรไหนเนี่ยมันผสมได้ทุกสูตร ไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอหรือสูตรที่ว่าเน้นตัวหน้าหรือตัวกลางตัวท้ายเนี่ยมันผสมได้นะครับ แต่หลักการใช้งานเนี่ยอ่ามันก็ต้องคำนึงถึงว่าเราใช้ในช่วงระยะเวลาไหน เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยเขาจะเกี่ยวกับเรื่องของผลใช่ไหมครับ เมล็ดผลไม่ว่าจะเป็นข้าว หรือว่าจะเป็นผลไม้อ่าเป็นพืชเป็นผักที่ว่ามีลูกมีอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ตัวท้ายหนักๆอ่าคราวนี้เราก็ต้องมาคำนึงว่าเราหว่านข้าวเนี่ยเราต้องการเมล็ด เราต้องการให้เขาเข้าแป้งเข้าน้ำนมเข้าแป้งเนี่ยให้มากที่สุด ให้เขาสมบูรณ์มากที่สุดใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็สมควรที่จะใส่อ่าในช่วงของข้าวตั้งท้องมากที่สุด อันนี้คือสำหรับไม่ผสมนะครับ อันนี้คือแบบเราเราหมายถึงว่าไม่ได้ผสมแบบเอามาผสมปุ๋ยสูตรใช้เอง แต่เราผสมปุ๋ยปุ๋ยแบบสมมุติเอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์บวกกับสิบห้า สิบห้า สิบห้า หรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์บวกกับอ่าสิบหก ยี่สิบ ศูนย์อะไรเงี้ย เอาแบบเนี้ยมาผสมได้ แต่ถ้าเราจะมาผสมปุ๋ยไว้ใช้เองเป็นกิโลเองหรือเป็นลูกเองอ่ะ อ่ามันก็จำเป็นในช่วงแรกด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ผสมอย่างที่ต้อมบอกนะครับ ก็เอาซื้อแบบตามท้องตลาดคือที่เขามีสำเร็จแล้วอ่ะสิบห้า สิบห้า สิบห้า บวกกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์อย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ผสมหว่านได้เลยในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แถวบ้านต้อมอ่ะอ่าการใช้โพแทสเซียมหรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ย จะใช้กันในช่วงระยะข้าวตั้งท้องโดยส่วนใหญ่เลยจะใช้ข้าวตั้งท้องทั้งนั้นเลยครับ คือจะมาใช้ช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหว่าน หรือจะเป็นปุ๋ยเกล็ดอ่าปุ๋ยเกล็ดนี่เขาก็จะฉีดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เหมือนกันนะในช่วงของข้าวตั้งท้องเป็นต้นไป แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดอ่ะเราก็ต้องคำนึงด้วยนะว่าอ่าต้นทุนมันประมาณเท่าไหร่นะ แต่ถ้าถามต้อมนะครับ คุ้มครับ ถ้าเราใช้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ในช่วงข้าวตั้งท้อง ยังไงก็คุ้มครับ ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ความพึงพอใจของพี่ๆน้องๆแล้วก็อยู่ที่แปลงนาว่าอ่าแปลงนาของพี่ๆน้องๆเนี่ยมีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน คือสำหรับต้อมอ่ะอ่าในการที่ว่าเราจะมาผสมปุ๋ยสักสูตรหนึ่งใช้เนี่ย เราก็ต้องศึกษาหาความรู้เรียนรู้เพิ่มเติมก่อนว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันดีไหมมันดินทรายดินเหนียวปนทรายดินเหนียวอย่างเดียวหรือดินทรายเนี่ยมันโอเคไหมในการใส่ปุ๋ย แต่ถ้าถามต้อมอ่ะ คือการผสมปุ๋ยอ่ะมันใส่ได้เกือบทุกดินแหละครับในช่วงของข้าวตั้งท้องอ่ะมันใส่ด้วยกันได้หมด ตั้งแต่ทำมานะครับก็ก็ใส่กันหมด คราวนี้ก็อยู่ที่เทคนิคใครละว่าจะบำรุงต่อจากการฉีดยาหรือดูแล หรือเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวสภาพอากาศ แล้วยิ่งสภาพอากาศแบบเนี้ยเนี่ยพายุเข้าแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ข้าวของเราอ่ะถ้าเป็นในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับ ถ้าฝนตกเยอะๆจะจะท่วม เป็นเชื้อราได้เป็นไวรัสได้นะครับ ถ้าข้าวน้อยก็เสียหายท่วมเหมือนกัน ดังนั้นก็มันอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างยกเว้น แต่ว่าอ่า ทำนาในช่วงนั้นไม่มีฝนมารบกวนเยอะจนเกินไปอ่ามันก็จะไม่เกิดเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรานะครับ แล้วก็ อ่าวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าเห็นคลิปนี้อ่าดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งหมักฟางข้าวหมักหญ้าวัชพืชในนาข้าวเนี่ยในแปลงนาของเราเนี่ย อ่าอยากจะหมักดูมั่งซิมันเป็นยังไงมันดีหรือเปล่าข้าวดีดมันเยอะจังเลยเนี่ยก็ อ่าฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับในช่องต้อมหรือจะอยากได้ตัวฮอร์โมนเร่งรากแตกกอ จะเป็นเกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับพันธุ์ข้าว อยากได้พันธุ์ข้าวพันธุ์นี้มีหรือเปล่าฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ หรืออ่าพี่ๆน้องๆก็ไปเป็นกำลังใจให้กันได้นะในช่องทางของ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรอ่าเข้าไปดูลุงเขานะครับว่าเขามีการหมักแบบไหน มีวิธีสอนอาในคลิปนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวปุ๋ยตัวยามีตัวฮอร์โมนด้วยก็ไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ